พี่น้อง ฮูซืนเวินอยู่นี่ ฮูหยังล่ะบัดนี้ ให้มันฮูปูคือฮูแหย่แม่
ห่วย ฮูแหย่หยังสิมาอยู่ข้างหน้าบุเว้ย เขาเซาหอมอยู่นี่ นี่ล่ะคนนั้น คนขยันหากินได้เบิดเด้ อยู่ในหม่องเขาเซา
โอ้ เสียมใหม่คือเจียวเร็วเจียวเร็วซั่นแม่
แล้ววะ คือบ่ดีวะ
เออ บ่ลองก้นหนึ่งเด้อตอนซื้อแม่
คนอยู่ดิ เสียหญ้าเขาอยู่ โอ้ ไปเอาน้ำ ไปตักน้ำมาให้
เห็นแต่ฮูจริงปิง
โอ้ บ่ดูดอก
บ่ดูดอก เป็นแต่คนหอดบ่แม่
บ่ โอ้ย เสียงเป็น
โอ้ย
บ่หมอวะ นั่นยังฮูเซเวอยู่ ก้นปูบ่ถึงบ่อนกูเฒ่าเด้อวะ
<laughs> ก้นปูบ่ถึงเฒ่า โอ้ย เฒ่าแล้วแม่เจ้า
เนาะ เสียงไปทาง
เป็นแต่พ่อโตมันบ่นั่น
หึ แกะวะ
บ่แม่นดังแกะแล้วเด้อ พอไป ถึงไป
ถึงพง ปาดโถ
ถึงพงมันพ่อปูบ้านี่
พ่อ
โอ้ โอ้
พุ่น
คือว่าสิก้นได้อ้อมขายคือเพิ่นติ ลำบากอยู่นี่
เนาะ
เออ มันเลิกแต่งานนี่ติแม่
เลิกทางนี้ มันเลิกเกิน
เลิกแต่ติแม่
เอาบ่เหรอ
มันเลิกแต่ติ โอ้
โอ้ย
ถึงโตมันบ่แม่
ขึ้นมา ขึ้นมาพี่
เอา มันก็ไป
ยอมแพ้บ่นอน
ขออย่ายอมแพ้
มันแม่นขวยหนู
ก้นปูบันไดหนูว่าติ ป้าดเลิกติแม่ ว่าดีเด้อ มันเป็นดินทราย
มันแม่นบ่ฮึ
เจ้าคือกล้าจก
บ่แม่นดอก ให้มันขึ้นแม่
มันเหิน บ่แม่นดอก อีปูดอก คันมันเหิน
เนาะ เลยหาเบิ่ง
ยังสิก้น ยังสิก้นต่ออยู่ติล่ะนี่
แต่ว่ามันเพิ่นแม่นฮูปูนะ
คือสิฮู้จัก บ่ต้องเอาดอก
เอาอยู่
โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะนี่
จัก